ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นเศรษฐีวินสันนะครับ ตัวนี้เป็นวินสันด่างนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มจะมีราคาอยู่นะครับ ต้นหนึ่งก็ สองสามใบก็ห้าร้อยบาทแล้วครับ บางต้นก็เป็นพันนะครับ ตอนนี้ครับ ใครมีก็เก็บสะสมไว้นะครับ ตัวด่างผมก็มีอยู่หลายต้นนะครับ แล้วแต่จะด่างมากด่างน้อยครับ มันจะเหมือนอีกต้นนึงครับคล้ายๆสาวน้อยป่าแป้งแต่มันเป็นด่างครับ ผมเห็นในเฟซครับ บางคนเขาบอกว่าเป็นวินสันด่างครับ ต้องดูด้วยนะครับ เวลาซื้อนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาครับจะสูงครับ ใบจะเขียวครับ พวกนี้ต้องให้ลำต้นเขาตรงนะครับ เขาจะสวยครับ อย่าให้เขานอนหรือว่าให้เขาเลื้อยนะครับ ไม่งั้นเขาทรงต้นเขาจะไม่สวยครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวธรรมดาครับ ใบเขาจะใหญ่มากครับ ก็ยังสวยดูหน้าเกรงขามอยู่นะครับ ถ้าเขาตรงแล้วก็สูงนะครับ เหมือนต้นนี้ครับ สูงมากเลยครับ ตอนนี้ ตอนนั้นผมซื้อมาก็ต้นประมาณห้าร้อยบาทครับ เมื่อตอนที่เขาฮิตวินสันใหม่ๆครับ เศรษฐีวินสันนะครับ ตอนนี้ผมเห็นในเฟซเขาก็ขายกันประมาณนี้ครับ สองสามใบก็เจ็ดแปดร้อยครับ ห้าร้อยพวกนี้ครับ ถ้าใบด่างสวยๆอย่างเงี้ยจะแพงมากครับ ต้นละพันนะครับ อันนี้คือต้นลูกครับที่ผมไปตัดหน่อจากต้นแม่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นแม่ให้ผมปลูกทิ้งไว้ครับผมปลูกกลางแดดไว้ครับใบเขาจะไหม้นะครับที่จริงนี่ต้องอยู่ใต้แสแลมนะครับหรือว่าเขาชอบในที่ร่มนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังทำโรงเรือนให้เขาไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่นะครับ นะครับผมตัดครับเหลือแต่ตอครับต้นแม่ครับ เมื่อก่อนเขาก็โตนะครับต้นสูงนะครับ ผมตัดเข้ามาครับ เขาบอกว่าปลูกต้นเศรษฐีวินสันนะครับจะให้โชคให้ลาภครับ บางคนก็ ใช้ในการหาเลขหวยพวกนี้ครับโรยแป้งพวกนี้ครับหาตัวเลขครับ ใบเขาจะยาวแล้วก็หนานะครับ เขาจะมีสองใบเหมือนกันครับคือใบกลมกับใบยาวครับพวกนี้ครับสองมีสองสายนะครับ การปลูกนี้เขาก็ชอบ ดินเก็บทุกชนิดนะครับ พวกนี้ ปลูกง่ายตายยากครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลนะครับ ตากแดดตากฝนนะครับเราต้องดูแลบ้างนะครับ ต้นนี้ก็ด่างน้อยครับแต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ด่างน้อย นี่ก็ด่างมากหน่อยครับต้นนี้ก็จะแพงหน่อยครับ ต้นนี้ก็ด่างสวยครับ ก็สวยทุกต้นนะครับ เพราะผมปลูกครับ ตอนนี้ของผมก็มีประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ใครสนใจก็ลองทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นนะครับ ที่เขาบอกว่าสับสนกันนะครับ บางทีเขา เราไม่รู้เงี้ยครับ เขาคิดว่าเป็นเศรษฐีวินสันนะครับ มันเป็นพวกสาวน้อยปะแป้งพวกนี้ครับ อย่าสับสนนะครับ ต้นนี้เป็นอีกต้นนะครับ มันเป็นสายพันธุ์ของสาวน้อยปะแป้งครับ ดูลักษณะของต้นและใบเขาจะไม่โตนะครับ เพราะว่าเศรษฐีวินสันด่างนี่ดูฟอร์มเขาและใบเขาจะใหญ่แล้วก็ต้นเขาจะโตเยอะกว่าครับ สังเกตง่ายๆครับ ลำต้นเขาจะสูงและเป็นป้องครับ แล้วจะอวบกว่านะครับ การขยายพันธุ์เขาก็ใช้หน่อนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเรา ไม่เสียดายต้น เราก็ตัดต้นเลยครับ ตัดเป็นท่อนๆเลยนะครับ ฝังดินสักครึ่งหนึ่งของท่อนนะครับ ให้มันโผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกต้นใหม่ขึ้นมาครับ แต่พวกนี้ถ้าเลี้ยงในร่มแล้วจะสวยครับ แต่ของผมตอนนี้ไม่ค่อยได้ดูแลครับ ตัวนี้ตัวธรรมดาครับ แต่ก็สวยนะครับ ถ้าเขาโตมาครับ ใบเขาโตมากครับ อย่าทิ้งนะครับ ตอนนี้เขามีราคาอยู่นะครับ ต้นนี้ก็สูงแล้ว เดี๋ยวเราต้องบำรุงใบเขานะครับ ให้เขาโตนะครับ แต่ช่วงนี้อย่าลืมนะครับ ตัวด่างครับ สามสี่ใบบางต้นก็ถ้าสวยขนาดนี้ก็เป็นพันก็มีนะครับ ต้นนี้ด่างมากครับ ใบใหม่ๆเขาจะออกด่างเหลืองนะครับพอแก่มาตัวเหลืองเขาจะซีดคล้ายๆสีขาวครับขาวไข่นะครับ แต่ว่าตัวด่างนี่ใบเขาจะเล็กแหลมกว่า ตัวเขียวนะครับตัวเขียวเขาจะใบกว้างกว่านะครับ แล้วเขาจะแหลมครับใบเขาจะแหลมครับแต่ว่า ดูทรงแล้วเขาจะไม่กว้างนะครับ ตากแดดครับมันไหม้ครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่ครับตอนนี้ครับ ครับลองหามาปลูกกันได้นะครับเศรษฐีวินสันครับ สวยๆครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ